สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับช่องของเรานะก็จะพยายามเลือกโพยที่ มีโอกาสถูกสูงนะครับดูจากประวัติเก่านะครับแล้วก็มาคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าโพยไหนที่แม่นๆบ้างนะครับแล้วก็มีโอกาสออกเยอะนะครับแล้วก็เจาะเลขเป็นบางตัวนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผม สำหรับ โพยประจำของเรานะครับหนึ่งโพยประจำของเรานะครับที่ ลงแทบทุกงวดนะครับเพราะว่าเข้าตลอดเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับบางทีก็มีหลุดบ้างแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเข้านะครับแล้วก็ บางครั้งก็จะเข้าโป๊ะปั๊บว่า3ตัวเหมือนกันครับของอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับเข้าเหมือนกับ แรงมาอย่างต่อเนื่องแบบคงที่ก็คือแบบเข้าอยู่เรื่อยๆเข้าอยู่เรื่อยๆนะเดี๋ยวแป๊บๆนึงเดี๋ยวก็มี3ตัวเข้าละ วันนี้อาจจะเป็น3ตัวก็ได้นะเลขสวยเหมือนกันนะเลขสวยมากๆเหมือนกันนะครับ มาดูของดุ่ย ภรัญในงวดนี้นะครับงวดนี้มีอะไรบ้างนะครับผม งวดนี้ของดุ่ย ภรัญนะครับก็จะเป็นตัว971กับ978นะครับ971 978เนี่ย สวยนะสวยนะหลายๆใบเดี๋ยวเราดูใบอื่นๆโพยอื่นๆนะในตอนที่คำนวณเนี่ยก็2ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ก็มี2ตัวนี้เหมือนกันครับทั้ง971แล้วก็981เลยนะครับ สำหรับเลข2ตัว2ตัวนะครับก็มี61 71 81นะครับแล้วก็63 73 83ตัว71เนี่ยคือประวัติเก่าที่ผ่านมาเนาะที่เราคุยไปแล้วนะครับว่ามันออกเป็นแบบ50 60 70เรียงกัน3งวดแล้วนะครับปกติมันจะเรียงแค่3งวดนะถ้ามินดูนะมันจะเรียงแค่3งวดนะ เราก็อาจจะแบบต่างมันจากอันอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็น80ขนาดนั้นนะแต่ว่าก็เป็นไปได้นะ80นะถ้าเกิดใครแบบเรียงนะอาจจะเรียงงวดที่4เลยก็ได้80นะเพราะว่า หลายๆเจ้าให้80เหมือนกันนะมีหลายๆเจ้าให้80เหมือนกันนะครับ แต่มีคิดว่าโอกาส71น่าจะมีมากกว่านะครับเพราะว่าพอ70ปั๊บมันอาจจะมาบวกข้างหลังแทนนะคือตอนแรกบวกข้างหน้าแล้ว5บวกเลขข้างหน้า5เป็น6เป็น7อย่างเงี้ยเป็น50 70 60 70นะครับตอนนี้7มันอาจจะมาบวกด้านหลังเป็นแบบ71แทนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น971เนี่ยหมายว่าสวยมากๆเลยนะเป็นเลขที่สวยมากๆเลยนะครับน่าสนใจมากเลยอันนี้ก็คือเป็น1ตัวที่มีชอบมากๆเหมือนกันนะที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสออก3ตัวตรงโต๊ดได้เลยนะครับตรงหรือโต๊ดได้เลยนะ ลองมา981น่าสนใจนะน่าสนใจนะเพราะว่า มันอาจจะบวกขึ้นทั้งคู่ก็ได้เหมือนกับไอ้ตัว70ใช่ไหม70แล้วก็เอา1มาบวกนะ1มาบวกทั้ง2อันมันก็จะกลายเป็น81เลยนะครับก็เป็น81เลยเพราะฉะนั้น2ตัวเนี้ย น่าสนใจนะน่าจะต้องเป็นตัวเน้นเหมือนกันตัวเน้น น่าจะเน้นสุดๆนะ ของชุด3ตัวนะเพราะว่า ของเจ้าดุ่ย ภรัญก็3ตัวก็นานแล้วนะที่หลุดไปนะครับแต่ว่า คือ อาจจะถึงรอบของการเข้า3ตัวแล้วก็ได้นะครับผม เรามาดู2ตัวกันตามที่คุยไปแล้วนะ71นะมินก็คือชอบที่สุดก็คือตัว71นะครับในเลขชุด2ตัวนะครับแล้วก็ของตัว73นี่ก็ชอบเพราะว่าหลายๆเจ้าหลายๆโพยเนี่ย73เนี่ยเน้นเหมือนกันนะตัว73เนี่ย หลายๆเจ้าเนี่ยเน้นให้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็71เนี่ย ชอบเหมือนกันจริง81ก็สวยนะส่วนใหญ่มันจะถ้าเกิดในบรรดาเนี้ยก็ชอบประมาณเลขประมาณเนี้ย3ตัวนี้นะ3ตัวนี้2ตัวนี้ชอบ2อันอยู่แล้วนะชอบ2อันอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นไอ้ก็คือเป็น1โพยที่เน้นมากๆเลยเน้นมากๆเลยนะครับก็คือว่าขอเน้นมากๆเลยละกันนะครับอันนี้เป็นตัวรองๆมาเนาะอาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยตัวจัดเต็มเนี่ยจัดเต็มนี่ว่า71 73เนี่ยน่าสนใจมาก71กับ73น่าสนใจมาก73นี่หลายเจ้าให้นะหลายๆเจ้าให้เหมือนกันนะครับผมอ่ะ เจ้าไหนล่ะที่ให้บ้างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับในคลิปก่อนนะฮะคลิปก่อน ซื้อหวยยังโยมนะครับมาดูเทียบนะชน73นะ73ชนนะครับ73ชนกับตัวนี้นะครับ73ชน72ถึงไม่ชนนะ27ไม่ชนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะไม่ชนนะ แล้วก็เลขไหนก็จะเป็นก็จะมีชนแค่ประมาณ71 73อ่ะ71 73 71 71ก็ตรงนี้มี71นะครับผมว่า71กับ73เนี่ยถือว่าตัวชนนะตัวชนนะครับผมตัวนี้ก็มี61ด้วย61ตัวนี้นะฮะ ก็61มาตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ อีกหนึ่งอันนะครับสำหรับถ้าเราเทียบกับในโพยนี้นะโพยซื้อหวยยังโยมคู่ต้นบนแล้วก็เรียกชอบวงในนะครับนี่ก็คือโซนนี้นะ เอาดูเฉพาะใบที่เราพูดกันไปแล้วก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพูดไล่ไปทีหนึ่งนี่ก็คือ73นี่แปลว่า73เนี่ยชนกัน ระเนระนาดเลยนะก็คือแบบทั้ง3ใบนี้เลยนะครับทั้งดุ่ย ภรัญ ซื้อหวยกลุ่มซื้อหวยยังโยมหรือคู่ต้นบนแล้วก็อาจารย์ประเสริฐนะครับก็คือชนกันหมดเลยนะครับชนกันหมดเลยตัวสำหรับตัวนี้19ก็น่าสนใจนะ19 19ก็ชนกับของดุ่ย ภรัญอยู่นะก็ถือว่าชนนะ19ตัวนี้นะครับผม เป็น6กับหัวเป็น19หรือเป็น16อะไรอย่างงี้นะครับผม59ไม่ชนนะครับสรุปภาพรวมนะตัวนี้ก็ชนเน้นๆก็คือที่73แล้วกันนะครับก็คือ73เนี่ยถือว่าชนกันแทบจะทุกโพยเลยนะครับอันนี้ก็มี73เป็นไปได้ที่ออกแค่ออกเป็นเลข2ตัวก็ได้นะก็คือ73ได้เหมือนกันเพราะว่า งวดก่อน70 70ก็ 70ก็ งวดก่อน70ก็ชนกันแบบนี้หลายๆหลายอันเหมือนกันนะก็คือมันจะมี7 71เนาะ71อาจารย์ประเสริฐอะไรเงี้ยก็ชนในงวดก่อนแต่งวดนี้อามีคิดว่าอาจารย์ประเสริฐน่าจะกลับเข้ามาได้นะ1ใน1ตัวเนี่ยของอาจารย์ประเสริฐน่าจะเข้าได้โดยเฉพาะ73เนี่ยมันชนกันแบบเยอะมากเลยเป็นไปได้นะ73ถ้าตัวเน้นเนี่ย73น่าสนใจแต่ว่าคือถ้าตามสูตรถ้ามันเป็นบวก1ต่ออ่ะมีก็คิดว่ามันก็น่าเป็นไม่71ก็81 71ก็81เหมือนที่เราคุยกันงวดก่อนอะที่แบบเฮ้ยมันก็บวก1อีกอะไรเงี้ยก็มี70ด้วยเนาะแต่ที่เราคุยกันไปไอ้ตัวที่เราเก็งเอาไว้กันนะก็มี7ตัว70ด้วยนะ ก็1มีแค่ไม่กี่ตัวนั่นจะมี 4-5 ตัวมั้งที่เราเก็งเอาไว้ในนั้นมันก็จะมี70อยู่ด้วยนะ สำหรับตอนนี้ก็คือไอมีก็ยังคงสรุปเลยแล้วกันว่าทำคลิปนี้นะก็คือขอเน้นไปที่ตัว 71 แล้วก็ 81 แล้วก็ 73 นะครับแล้วก็ 971 เลย3ชุด3ตัวแล้วก็ 981 ชุด3ตัวเลยน่าสนใจนะน่าสนใจนะ ตัวนี้อาจจะเป็น 973 เลยก็ได้นะ 973 อีกตัวหนึ่งนะแบบเป็นตัวนี้ได้เลยเหมือนกัน นี่ก็คือภาพรวมและการของ อาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับตามที่ เขาเขียวไอมินแล้วกันนะครับตามไปแบบเป็นแนวทางแล้วกันนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนก็ถือว่าได้นะถือว่าเข้านะเพราะว่ามันเป็นบวก1ต่อเนื่องงวดนี้เอมินก็คิดว่ามันก็มีโอกาสเป็นบวก1ต่อเนื่องได้นะมันเป็น 71 81 ได้เลยอ่ะ ถ้า 71 ดังเนี่ยมันอาจจะไป เอียงไปทาง 81 แทนอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับผม รู้อาจเป็น 80 ดัง 80 ดังมันก็จะเป็น 81 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คิดว่าแบบ อ๋อเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะคือออกใกล้ใกล้ๆอ่ะเมื่อก่อนคือแบบ771เนาะ71ที่อั้นหนักๆแต่ว่า70ก็อั้นเหมือนกัน แล้วก็มาออก70อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราดูโพยอื่นๆที่น่าสนใจกันอีกอันหนึ่งเราดูแบบมีโพยไหนน่าสนใจบ้างลำดับ เกาะติดทุกโพยนะครับเพื่อให้ดูนะครับว่า อันไหนที่แม่นๆบ้างนะครับเพราะว่าแบบเวลาเข้ามันเข้าติดกันนะครับเข้าติดกันเหมือนกันแบบเข้างวดที่1อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเวลาเลขมันจะดังอ่ะมันชอบเข้าเป็นแบบ3งวดอย่างนี้เนาะแต่ว่าเราต้องแบบถ้างวดแรกมันเข้าอ่ะเราต้องตาม <laughs> ตามอีก2งวดนะจะเกาะไปด้วยประมาณอย่างนี้นะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรวยๆกันทุกท่านถูกหวยกันทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับผม